สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่ใหญ่ลาวตำกระดาษค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมตำกระดาษด้วยค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกระดาษใส่มดแดง
ปล่อย
ปล่อยเฮ็ดหยัง คนสิกินอยู่บ่ ปล่อย เตือนให้ขึ้นนี่ ใส่หลอดได้ เฮ้ กันกลางมาหาลืมไว้กี่แอบ
ฮะ ไปบ่ อยู่กับทิดเสริม
เออ ก็ยังว่าพ่อใหญ่เห็นนั่น
ครับ
ย่างไปเฮือนพ่อใหญ่เห็นเราซองหน้าต่างออกมาทาง
เต้น โนเอสนะ โลเมื่อกี้เดือยนี่ นั่นแหละ
พ่อมันอยู่นี่ เห็นอยู่
ตำพริก
พริกกับกระเทียม
พริกกับกระเทียม
แล้วก็สิเอา
เอาหยิบใส่ หยิบใส่
เอากระดาษใส่
หยิบกระต้นกระดาษใหญ่
เอามดแดง
ลูกบ่ได้สิมาเห็นบ่
มดแดง มดแดง กรองกรอง โอ้ เหยาะเพิ่น
นี่ให้เจ้าแรกค่ะ สายตาหากิน
ใช้ตาหากิน
แซ่บเลย
กระเดีย กระเดีย
ใหญ่ สวัสดีทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิบ่หมด
ครับ
ใส่มดแดงแล้วก็ใส่มะขาม
อันนี้บ่แม่นดาวฟินเวอร์นะคะ
อันนี้แม่ใหญ่
อีบ่เนี่ยจ่าตะพิงมา
ใส่กรองค่ะ ใส่กรองเนาะ ไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่
บ่มีไข่เลย
เอ้ย บ่แม่น มดแดง มดแดง นี่นะคะ มีใส่มะขามเปียก
มดแดงมันน้อยๆ
บ่ได้ขายตอน
มะขามเปียกเนี่ย อาหารบ้าน
อันนี้ผงนัวค่ะ ผงนัว ตำแบบบ้านๆ ค่ะ เอ้ย
นี่ว่าอาหารบ้านเรา
ถึงมือแล้ว
มือไอ้สลับเลย คนชอบก็แซ่บ คนบ่มัก
ตอนสับเนาะท้ายนะ หรือสิมาท้ายละตอนสับ หรือ
ตอนสับเนาะท้ายว่ะ
ถ่ายแล้ว
บอก
ไอ้เสียงเนาะ ถ่ายแล้วแล้วเตียเลยดิ ตอนคอ
ใส่
ปลาร้า เนี่ย ปลาแดก เอ้ย ซื้อมา
ตรงมา
ใส่ตอนมันแน่
นี่นะ
แซ่บอยู่นำตอนเด้อ
กะลัดมานี่ก็เลยไปถามเขาว่า โอ้ เพิ่นไปพู้นแล้ว น้องผู้
น้ำปลา
ก็เลยผ่านบ่ได้
น้ำปลามาให้กันดอก
บ่ อ๋อ ผมบ่เคยเห็นเนี่ยออกล่างเลย ครับ บ่ ผมบ่เคยเห็น แต่ผมเห็นเมียผมอยู่ อ๋อ ได้ลูกจักคน โอ้ ก็หมานเด้ ผมได้แต่ผู้ชาย บักใหญ่นั่นซกสองเทื่อ บักน้อยขอแม่ซกสอง
นี่ต้นหอมสดใส่ให้ โอ้ย หอมแดง หอมแดง
แย่ใส่เฮ็ดหยัง เออ ส้มกระดาษเด้
บ่ให้ใครใส่แบบนี้ ใส่อย่าง
อันนี้มือตำนะ อันนี้แม่ใหญ่
อย่ามา อย่ามา อย่ามาดุดใส่เสาปูนเด้อ ก่อนนะออนสตางค์
อันเด้
แม่ใช่ไหม แม่ โทรศัพท์หนูอยู่กับแม่ใช่ไหม
บ่ละวะ ชิม ชิม
ชิมอยู่
เดี๋ยวจะชิมก่อนเด้อพี่น้อง ชิมก่อน เหยาะเลย เหยาะเลยลัง บ่ เออ พอแล้ว ดะผงนัวนึก นี่ละของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ดาวฟินเวอร์กำลังตำเหยาะนะ
เอาตัก
นั่ง นั่งครับ นั่งอยู่ นั่ง นั่งพ่อ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
เจ้าหา ไปเห็นว่าเสรีมันชกกับพลัง มันชกกันเลย
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว จำได้แล้ว
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้วค่ะ
มันเข้าไว้